ยังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะ กับการที่ทุกหน่วยงานเดินหน้า เร่งจัดให้มีการประกาศเจตนารมณ์สร้างจิตสำนึกกฟผ.ไม่โกง อย่างที่ท่านผู้ว่าการได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เมื่อประกาศแล้วต้องมั่นใจว่าทำได้ เพราะว่าเป็นการให้สัญญากับประชาชน ล่าสุดฝ่าย ไอ ที เขาก็จัดการประกาศเจตนารมณ์ไปติดตามพร้อมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจค่ะ
คนไอทีไม่โกง ฝ่ายสารสนเทศ PEA ร่วมสร้างองค์กรโปร่งใส ประกาศจุดยืนต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายเกรียงศักดิ์กิตติประภัส ผู้อำนวยการฝ่ายสารสนเทศ PEA เป็นประธาน และนำกล่าวคำประกาศในพิธีแสดงเจตนารมณ์ ป้องกันและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ณ ห้องเธียเตอร์ชั้น ห้า อาคาร แอล อี ดี โดยมีผู้บริหารและพนักงานของฝ่ายสารสนเทศ PEA เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกันทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการดำเนินงานที่มีความโปร่งใสอย่างเป็นรูปธรรม สามารถตรวจสอบกระบวนการทำงานได้ทุกขั้นตอน มีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารให้กับผู้มีส่วนได้เสีย นอกจากร่วมกันแสดงสัญลักษณ์ปกป้องและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน และแสดงเจตนารมณ์เป็นคำพูดแล้ว เพื่อให้หนักแน่นจริงจังมากยิ่งขึ้น ผู้บริหารและพนักงานของฝ่ายสารสนเทศ ยังได้ร่วมแสดงเจตนารมณ์เป็นตัวอักษร ด้วยการลงนามในประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านทุจริตสร้างจิตสำนึก คนไอทีไม่โกง ศูนย์พรบสำนักงานใหญ่ PEA ต้อนรับคณะกรรมการข้อมูลข่าวสาร สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีติดตามความคืบหน้า เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายสมบูรณ์วิจารณ์จันทร์ ผู้อำนวยการกองสื่อสารองค์กร PEA ให้การต้อนรับและนำเสนอการดำเนินงานของศูนย์พรบข้อมูลข่าวสาร PEA ต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งนำโดยนายภักดิ์พิชาจันทร์สิริ ผู้อำนวยการส่วนนโยบายและวิเคราะห์ พร้อมคณะที่เดินทางมาตรวจติดตามความคืบหน้าในการดำเนินงานของศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารต้นแบบของราชการ ณ ศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารของ PEA สำนักงานใหญ่ ชั้นหนึ่ง อาคาร แอล อี ดี ตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู เรื่องการเป็นเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาศูนย์ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงาน ระดับกระทรวงให้เป็นหน่วยงานต้นแบบในการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ ตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นโยบายการบริหารและพัฒนากฟผ. สี่ ยุทธศาสตร์ สิบสอง กลยุทธ์ Smart มุ่งสู่ความทันสมัยประกอบด้วย Service Excellence มีการบริการลูกค้าที่เป็นเลิศและครบวงจร Grid Modernization พัฒนาระบบไฟฟ้าให้ทันสมัยเป็น Smart Grid Smart Organization พัฒนาระบบสารสนเทศ เพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินการขององค์กร